ก็ไม่รู้สิฮัลโหล อุ้ย เราไปกดอะไร สวัสดีค่ะ เห็นน้องไหมเห็นน้องไหม
สวัสดีค่ะอันนี้น่าจะมา
มาอะไรมารีวิว นกได้ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะคนที่เข้ามาแล้วก็
สวัสดีค่ะ
คนที่มาดูย้อนหลังด้วยนะคะ
อันนี้นะ มาโดดค่ะ
คือคิดจะไลฟ์ก็ไลฟ์เลย เสียงดังไปไหม น้องจะเตะ ที่ตั้ง กล้องนะนี่ นกสั่ง หนังสือจาก ดรอปริช ได้แล้วโอ๊ย <laughs> คุณนี่ได้แล้วเดี๋ยวมาแกะกัน ตื่นเต้นมาก คืออยากอ่านมากประเด็น <laughs> แกะเลยนะคะทุกคน ลูกนั่งเฉยๆนะคะคุณ แม่จะแกะก่อน อุ้ยเอามือออกไปเอามือออกไป ฮ่าฮ่าฮ่าโอ้ทุกคนดูเดี๋ยวแป๊บนึง ทุกคนดูก่อนนี่แกะมามันก็จะเป็นหนังสือแบบนี้ เห็นไหม ทุกคน เฮ้ยสิ่งที่รอคอยมาแล้วทุกคน ดูความหนาความหนาแล้วเขาก็มีแบบแถมการ์ดให้ด้วยอันเนี้ยเป็นหนังสือ118ปีนะคะทุกคนที่ไม่มีขายในประเทศไทยนะมีที่ใน Droprich เท่านั้นนะทุกคน นี่เขามีการ์ดแบบว่าเป็นคล้ายๆกับคำคมหรือว่าเอาไปปฏิบัติใช้จริงได้ อ่ะเรามาแกะดู หนังสือเนี้ยค่ะใครที่เป็นแบบว่าสมาชิก Droprich สามารถที่จะสั่งซื้อได้เลยนะคะคุณกุมภาเขาแบบ สั่งผลิตให้ทุกคนนะคะอันนี้คือยังสั่งได้อยู่นะประมาณหลัก 2,000 รวมค่าส่งแล้วอะนะคะ ตื่นเต้นน่ะมือสั่นเลย โอ้ย เฮ้ยน้องถืออันนี้ น้องถือการ์ด เฮ้ย น้องโชว์น้องโชว์ นี่ดู เขาจะซีลมาแบบนี้เลยทุกคนพรีเมียมมากๆเนี่ยเห็นไหมทุกคนเขาจะมีเขียนไว้แบ่งปันความจริงที่น่ามหัศจรรย์แห่งโลกใบนี้ได้รับรู้บอกว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิที่จะได้รับอิสรภาพในการเข้าถึงและใช้ทรัพยากรทุกอย่างที่จำเป็นต่อการเติบโตทางร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณอย่างเต็มศักยภาพหรือพูดง่ายๆก็คือทุกคนมีสิทธิที่จะรวยนั่นเอง มาลองแกะสิ นะจ๊ะหุยลองแบบ <laughs> ทนุถนอมมาก หุย
แม่ต้องเก็บไปได้นะ
ยาน้องยาไอ้แม่เอง นะคะอ่ะเปลี่ยนเพลง มา ดึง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 เฮ้ยแกะอยู่แกะอยู่ สวัสดีค่ะ ใครที่เข้ามาแล้วทักทายให้นกด้วยนะคะ ฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ให้นกด้วยนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์เนาะ คลิปนี้หากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ <laughs> ก็นกคิดว่าเป็นประโยชน์นะ เพราะว่าก็มารีวิวนะคะ หนังสือนะคะของดรอปริชนะคะ อายุนะคะ118 ปีนะทุกคน ทุกคนคือแนะนำเลยทุกคนต้องมีจริงๆ อันนี้บอสกุมภามาอ่านให้ฟังแบบหลายรอบแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบหนังสือการ์ตูนอ่ะทุกคนเนี่ย คือทำให้ทุกคนอ่ะเข้าใจง่าย
มา หนังสือตัวน้องดูได้ไหม
มันเป็นหนังสือของผู้ใหญ่อะลูกนะ เนี่ยทุกคนเนี่ย เป็นหนังสือเกี่ยวกับ ความร่ำรวยอะทุกคนเนี่ย มันจะมีบอกไว้หมดเลยทุกคนเนี่ย จาก โอมเพียงเนาะสำนักเนาะเขาเรียกว่าอะไร
ข้าว
บริษัทโอมเพียงมาร์เก็ตติ้งเนี่ยเขาแปลแล้วก็จัดทำหนังสือนี้เพื่อนะคะชาวดรอปริชทุกคนนะคะ คุณกุมภาเขาแบบซื้อลิขสิทธิ์ไว้หมดแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็คือมีจำหน่ายในบริษัทนะคะดรอปริชเท่านั้น หนังสือนี้ดีมากๆนะทุกคน คือถ้าไม่มีคือแบบ เนี่ยทุกคนดูดิ เนี่ยเขียนว่าอะไร รวยไปทำไม นี่พระเจ้าอยากให้ท่านร่ำรวย เมื่อท่านร่ำรวย พระเจ้าจะทำหน้าที่ของท่านผ่านตัวท่านได้สะดวกขึ้น โอเค มันก็คือเหมือนเป็นการแบบ ทำให้ตัวเองแบบว่ายกระดับชีวิต แล้วก็สามารถที่จะช่วยเหลือ คนอื่นๆได้ด้วย นะคะ ถ้าเราร่ำรวยเนาะ ถ้าเรายังอยู่จุดเดิมไม่ร่ำรวยเราก็ไม่สามารถช่วยเหลือใครได้ ขนาดตัวเองช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ <laughs> ใช่ไหมทุกคน ได้แล้วได้แล้วทุกคนได้แล้ว partner อย่าลืมนะ ใครที่เป็นสมาชิก
แม่
<laughs> ใครที่เป็นสมาชิกดรอปริชนะคะ ยังสั่งได้อยู่นะจ๊ะมาดูการ์ดมาดูกราดมาดู โอ้ยไม่ต้องหลับไม่ต้องนอนกันละค่ะ นี่มันมีสัญลักษณ์มันมีแบบโลโก้ของดรอปริชด้วยนะทุกคน มาอันไหนลูกชนะ อันนี้คือของแถม ของแถมซึ่งมีมูลค่าไม่แน่ใจมูลค่าหลักพันหรือเปล่า เราแกะก่อน โอ๊ยแกะยังไงอะลูก <laughs> แกะยังไงอะคะ โอ๊ยเราจะทำพังไหม <laughs> มันแกะยากอะ อ๋อมันขัดกันอยู่อะทุกคน แป๊บนึงนะคะ <laughs> แกะก่อน มันจะยังไง มันจะได้ไหม <laughs> อึ๊บ โอ้ยเนาะ ทุกคนขออนุญาตนะคะ อาจจะช้าสักนิดนึงนะคะ ใครที่เข้ามาดูนกในตอนนี้นะคะ นกก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ คนที่มาดูนะคะ มาชมตอนนี้ แล้วก็คนที่มาดูย้อนหลังนะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่ทราบนะว่าในบริษัทดรอปริชมีหนังสือดีๆจำหน่ายให้กับนักธุรกิจนะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเอาไปนะคะ เพิ่มความรู้เอาไปปฏิบัติกันนะทุกคน ก็เข้าไปในระบบได้เลย ในเว็บระบบมันจะมีแบบ หนังสือดีๆนะคะ 5 เล่มเนาะ เฮ้ยได้แล้วตัวเอง เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว นี่ไง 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 การ์ด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลูก เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวน้องเดี๋ยวนะ นี่ ข้างหลังอ่ะ ข้างหลังมันจะเป็นแบบนี้
เนี่ย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน สร้างขึ้นจากหนังสือในตำนาน The Science of Getting Rich ถ้านกอ่านไม่ผิดนะ นี่มันจะมีบอกเป็นการ์ดอย่างเงี้ยค่ะ เนี่ยมันจะบอกว่าคำตอบที่ท่านตามหาจะปรากฏเมื่อจิตของท่านนิ่งมากพอ คล้ายๆคำแบบคำคมให้เราแบบคำสะกิดใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคน แล้วก็อะไรอีกอะ ท่านมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการพัฒนาเติบโตก้าวหน้าและร่ำรวย อันนี้อะไร ความร่ำรวยที่แท้จริงคือการไม่ยอมพึงพอใจ หากสิ่งที่ได้รับน้อยเกินไป นะคะ มันไม่ชอบ เอ้ย มันไม่ผิดอะไรเลยที่ท่าน อยากรวย ทุกคนดู นี่เห็นบอ เห็นบอ ความปรารถนาที่ท่านมีคือคำใบ้ที่ชัดเจนว่าท่านมีศักยภาพมากพอที่จะรับมัน นี่ทุกคน น่ารักตะมุตะมิมาก อันนี้คืออะไร ผลลัพธ์ย่อมเกิดจากต้นเหตุที่มีความเกี่ยวโยงกันเสมอ ทำในสิ่งที่ถูกต้อง นี่แบบนี้ เมื่อรู้สึกว่าถึงทางตัน จะมีประตูอีกบานเปิดให้เสมอ นี่เรื่องจริงนะ จริงๆ มันเกิดขึ้นกับเราเว้ย
แม่ไปอ่านหนังสือ
ไม่มีใครยากจนเพราะขาดแคลนทรัพยากร ที่ทำให้ร่ำรวย นี่ อ่ะเท่านี้ก่อน เนี่ยก็มารีวิวเนาะหนังสือที่ รอคอยนะคะครึ่งเดือนได้เนาะก็ไม่ช้าไม่เร็วจนเกินไปนะเพราะว่าทางบริษัทเขาแบบสั่งผลิตให้พวกเราเนาะจัดแบบสั่งทำให้พวกเรา คือเหมือนเขาต้องรอจำนวน คนสั่งซื้อก่อนแล้วเขาก็ ผลิตนะคะ เป็นล็อตออกมา อันนี้นกเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวนกจะบอกนิดนึงก็คือ มีใครสงสัยไหมคือ Droprich คืออะไรถ้าสมมติว่าเป็นคนใหม่ที่อยู่ๆก็มาเจอโพสต์มาเจอคลิปวิดีโออันนี้นะคะนกก็จะบอกแบบเอาแบบเข้าใจง่ายๆสั้นๆเนาะถ้าเกิดอยากจะรู้อะไรมากมายแบบชัดแบบละเอียดมากอะก็ทักหานกได้ก็คือ ดรอปริชอะเป็นแอปพลิเคชันช้อปปิ้งออนไลน์หมวด ความงามสุขภาพและความงามประมาณนี้ค่ะมันก็คล้ายๆกับ Shopee กับ Lazada เนาะแต่ของเราอะจะอยู่ในหมวดของพวก แนวสุขภาพนะคะแนวแบบอาหารเสริมและความงามคือมีหมดเลยคอลลาเจนโฟมล้างหน้า มี เกี่ยวกับดูแลจิมิดูแลน้องสาวเกี่ยวกับท่านชาย นะคะกันดงกันแดดมีหมดเลยทุกคน ยาสีฟงยาสีฟันทุกบ้านต้องใช้คือ ที่นกบอกมา ของบริษัทนกอะมีแจกสินค้าชุดทดลองด้วยประมาณ9ตัวก็จะมีพวกยาสีฟันมีคอลลาเจนเนี่ยคอลลาเจนแบบนี้ค่ะมูลค่า990 บาททุกคนสามารถที่จะลงทะเบียนฟรีแล้วก็ไปรับนะคะไปรับสิทธิ์นะคะรับตัวสินค้า9ตัวมาลองทานได้ทุกคนตัวคอลลาเจนตัวนี้คือเป็นแบบพระเอกนางเอกของบริษัทเราเลยนะอันนี้ต้องไม่พูดไม่ได้เพราะนกอะกินทุกวัน กินก่อน นอนแล้วก็กินตอนตื่นมาตอนท้องว่างค่ะกินเลย 2-3 เม็ด4 เม็ดคือได้หมดมันปลอดภัยนะเพราะว่าเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะสารสกัดนะคะนำเข้าจากประเทศเกาหลีและญี่ปุ่น15ชนิดนะคะเป็นเม็ด softgel นะคะแบบอัดแน่นนะคะมันจะเป็นเม็ดสีชมพู เอ้ยน้องเดี๋ยวมันโดนอันนี้เดี๋ยวล้ม อันนี้ค่ะเดี๋ยวมันล้ม นี่เดี๋ยวนกแกะให้ดูนะคะทุกคน อันนี้คือ อันนี้คือมูลค่าที่ได้ฟรีอ่ะ990 บาท เดิมทีอ่ะมันเป็นกล่อง 990 นะคะ คือจริงๆอ่ะไอตัวทดลองของเราอ่ะมันจะได้เทียบเท่ากับแบบกล่องเลย เอ้ยมันมีโฟมด้วยนะน้องมันจะเทียบเท่ากับแบบกล่องเลยแต่ตอนนี้แบบกล่องอ่ะแบบเอ็ดเรียกนะสูตรใหม่เนาะเขาปรับให้มีแบบ จาก15เม็ดมี20เม็ดเนาะราคา 1,200 เนาะราคาลูกค้าแต่ถ้าเกิดเราสั่งซื้อครั้งแรกอ่ะจะได้ราคาลูกค้าเนาะครั้งถัดไปนะคะจะได้ส่วนลด 50% แล้วก็จะได้ส่วนลดนะคะตลอดชีวิตเลยส่วนลด 50% น่ะ ทั้งแอปพลิเคชันไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามคุณจะได้นะคะได้ส่วนลด 50% นี่พอเปิดออกมามันก็จะมีแบบนี้ อ่ะน้องช่วยโชว์หน่อยค่ะลูกนี่อันนี้จะเป็นแบบสารสกัดเนาะที่เป็นแบบข้อมูลความรู้นะว่าในสารสกัดของคอลลาเจนของเราอ่ะมันใส่อะไรบ้างนี่พอเปิดออกมามันก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้ของนกมันเป็นแพ็กเกจรุ่นแรกนะทุกคนซึ่งรุ่นแรกก็ผลิตเมื่อต้นปีอะค่ะทุกคน เนี่ย พอเปิดออกมา ตอนนี้มันเป็นขวดแก้วแล้วเนี่ยมันก็จะ ป๊อก อย่างนี้ ทุกคนดู คืออันนี้คือเม็ด softgel นะเป็นรูปหัวใจแบบนี้ น่ารักไหม คืออันนี้คือ15นะคะสารสกัดนะคะ15ชนิดนะคะอัดแน่นในเม็ดนี้แล้วนะคะทุกคนทานไปอ่ะ มันจะเห็นผลตั้งแต่1กล่องหรือ1ซองแรกที่ทุกคนได้รับสินค้าชุดทดลองไปเลยผิวทุกคนอ่ะมันจะค่อยๆแบบ ค่อยๆค่อยๆใสค่อยๆขาวขึ้นตามสีผิวของแต่ละคนนะแล้วเกี่ยวมันจะช่วยในเรื่องของแบบฝ้ากระสิวอะไรอย่างเงี้ยจุดด่างดำอ่ะนะคะเพราะว่ามันบำรุงจากภายในตัวนี้มันช่วยได้นะเพราะว่าหลายๆคนน่ะที่มาแบบส่งรีวิวมาก็คือคนที่ใช้จริง นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสิวฝ้าอะไรอย่างเงี้ยคือหายทุกคนเนี่ยดูดิ
นี
อ่ะแป๊บนึงลูก
่
เนี่ยทุกคนทานตอนท้องว่า
น้องหยิบได้ไหม
น้องหยิบไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันอาจจะ มันไม่ใช่ของเด็กเล่นอ่ะน้องโชว์อย่างนี้ นี่ทุกคนเนี่ยมันจะเป็นเม็ด softgel แบบนี้ นี่ในซองเนี้ยค่ะที่ทุกคนได้สินค้าชุดทดลองตัวเนี้ยมูลค่า990อ่ะ มันจะบรรจุนะคะตัวคอลลาเจนอ่ะ 15 softgel
อันนี้ค่ะน้องกินไม่ได้ค่ะ
ถ้า น้องกินไม่ได้ถ้าทานวันละนะตื่นเช้ามาทานวันละ2 softgel อ่ะก็จะได้ประมาณ 7-8วัน
อันนี้ค่ะน้องกินไม่ได้ค่ะ
น้องกินไม่ได้ค่ะ <laughs> เดี๋ยวนกลองทานให้ดูคือนกก็ทานทุกวันนะตอนนี้นกจะเริ่ม boost ผิวคือนกเพิ่งจะหยุดไปอ่ะหยุดทานไปประมาณ2 สัปดาห์แล้วก็เริ่มกลับมาทานใหม่แหละเพราะว่าแบบไม่อยากโทรม
แย่
<laughs> คืออยากจะให้ผิวมันแบบเนียนเนาะ
อันนี้ค่ะน้องกินไม่ได้ค่ะ
ค่ะ น้องกินอ่ะเดี๋ยวแม่กินให้ดูลูก นี่ เนี่ยทุกคนก็ทานตอนท้องว่างอะตอนเช้าหรือว่าก่อนนอนอะ หุยถ้าใครยิ่งทำแบบหน้าโทรมหรือว่าทำงานนอนดึกอะมันจะเป็นแบบบางคนเขาจะแพนด้าเนาะ ใต้ตาจะคล้ำอะไรเงี้ย คือนกก็เป็นนะก่อนที่จะมาทานตัวคอลลาเจนบำรุงผิวตัวเนี้ยตัวบัลโลเซ่อะ หน้าเราก็จะออกแนวหยาบๆอะ <laughs> ไม่ต้องแกะหน้าเราอะจะออกแนวหยาบๆจะแห้งกร้าน
แม่ แกะไม่ได้ แม่แกะ
อ๋อโอเคเอ้ยมันเด็กใช้ไม่ได้ นี่น้องเล่นตัวนี้เนี่ยทุกคนหน้าเราจะออกแบบ คือมันไม่มีความชุ่มชื่นไม่มีอะไรอย่างเงี้ยถ้าพอเรานกได้ใช้ตอนนี้อย่างต่อเนื่องอ่ะมันจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย
อันนี้ค่ะนกกินไม่ได้ค่ะ
ผิวมันจะลื่นมันจะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ลูกค้าหรือ partner ของนกหลายๆคนอ่ะก็ทักกลับมาว่าสินค้าที่ได้รับสินค้าชุดทดลองจากนกไปอ่ะเฮ้ยมันใช้ดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะสั่งต่อประมาณเนี้ย ขนาดชุดทดลองอ่ะคือเขาแบบปลื้มมากจนแบบเป็นลูกค้าแล้วก็ได้มาทำธุรกิจในแอปพลิเคชัน Droprich ด้วยซึ่งมันมีหลายตัวแบบแล้วก็ยาสีฟัน Confident อ่ะ ตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะมันจะช่วยแบบ มันเป็นสมุนไพรนะทุกคนแล้วก็ คนท้องอ่ะใช้ได้นะแล้วมันจะแบบมันจะเย็นมันจะทำให้ฟันเราอ่ะไม่ตื่นมาไม่เหม็นไม่น้ำลายบูดแล้วก็มันจะค่อยๆปรับฟันเราให้แบบขาวใสนกอ่ะใช้ไปหมดใช้หมดไปแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งมาอันเนี้ยเอามาให้ดูก่อนว่าสินค้าชุดทดลองอ่ะ ที่เขาให้อ่ะมันประมาณ5กรัมแต่ตอนนี้เขากำลังจะปรับให้เป็น10กรัมแล้ว ทุกคนตอนนี้ทุกคนลองเข้าไปใช้ลองเข้าไปคือโหลดแอปแล้วก็ มันต้องใส่โค้ดเนาะใส่รหัสเพื่อได้รับสิทธิ์รับสินค้าชุดทดลองทุกคนก็สามารถที่จะแบบว่า ทักมาหานกได้เหมือนกันนะ ก็ยินดีแนะนำเนาะนี่แล้วก็จะมีตัวนี้ ตัว เขาเรียกนะ แบบชงอะเครื่องดื่มสำเร็จรูปค่ะที่เป็นแบบคุมหิวลดน้ำหนักตัวนี้ค่ะก็จะมีกาแฟโกโก้นะคะแล้วก็ชาไทยชาเขียวชานมซึ่ง นกลองหมดทุกตัวแล้วนกก็ชอบทุกรสเลยนะแคลน้อยด้วยประมาณ 60-40 แคลเองต่อ1ซองนะทุกคนมันผลิตเนี่ยมัน ingredient มันมาจากfrom USA อ่ะทุกคนเนี่ยแล้วก็ไม่มีน้ำตาลเนาะไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์นะคะอันนี้นกทานแล้วเหลือชาไทย อร่อยเข้มข้นค่ะก็ชงประมาณแก้วกาแฟก็กาแฟร้อนๆอ่ะก็ชงกับน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนเพื่อไม่ให้มันเกิดการจับตัว อ่ะพอชงแล้วใครอยากจะแบบใส่น้ำแข็งอะไรเงี้ยเป็นแก้ว เหมือน แก้ว แก้วเครื่องดื่มอะไรเงี้ยทั่วไปก็คือใส่น้ำแข็งแล้วก็ใส่ตัวที่เราชง
อันนี้ค่ะนกกินไม่ได้
<laughs> เนี่ยค่ะทุกคน ลองไป
นี่ค่ะทุกคน
รับประทานนี่คือฟรีนะ คือไอ้5 รสเนี้ยคือมันเป็นสินค้าทดลองฟรีนะทุกคนทุกคนจะได้รับฟรีลองไป
นี่คือฟรีนะ ทุกคนจะ
ถ้าใครแบบว่าเป็นแบบชอบชงชาเขียวชอบอะไรเงี้ยวัยรุ่นอาจจะชอบ
ชอบชมชาเขียว
กาแฟอ่ะกาแฟแล้วนกก็ชอบเลย
กาแฟ นกก็ชอบเลย
กาแฟ นกแต่ว่านกติดใจมากที่สุดอ่ะก็คือ
แต่นก ใจมากเลย
ชานม
ชา
<laughs> ชานมตัวเนี้ย
นมตัวเนี้ย
ชานมแล้วก็โกโก้
แล้วก็โกโก้
นั่นแหละนกจะติดใจอยู่ 2-3 รส
นั่นแหละ
เนี่ยแล้วก็มันก็มีหลายตัวทุกคนมันเป็นเกรดพรีเมียมหมดเลยโฟมล้างหน้าน้องโชว์หน่อย โฟมล้างหน้าตัวนี้ค่ะ Derma Skin อ่ะมันเป็นแบบสินค้านะคะที่เป็นแบบเปิดใจให้กับ
อันนี้ค่ะ
เจ้าของแบรนด์นะคะที่ไปผลิตนะคะที่โรงงานเขาอ่ะเนี่ยแหละเขาใช้เป็นสินค้าเปิดใจพอแบบสินค้าที่มันแบบต้องเปิดใจแต่มันก็ต้องดีเนาะถ้าเกิดมันไม่ดีก็จะไม่มีคนมาแบบ สั่งผลิตอะไรที่โรงงานซึ่งตัวนี้นกก็ใช้แบบเยอะมากน่า จะเกือบ10ชุดอะไอตัวโฟมตัว Derma Skin กับตัวเซรั่มอะใช้ดีมากนะทุกคน มันคล้ายๆกับเป็นแบบวิปโฟมอะคือโฟมมันจะนุ่มหน้ามันจะช่วยชะล้างจะเป็น cleanser เนาะมันจะแบบทำความสะอาดล้ำลึกแล้วก็ป้องกันทำให้ผิวหน้าของเราอะแข็งแรงมากขึ้นด้วยแล้วก็มันจะกระชับใบหน้าของเราค่ะประมาณในนี้เขาเขียนไว้ 1-2 วีคอะมันจะ สภาพหน้าเราอะ มันจะดีขึ้นเหมือนอ่อนเยาว์ขึ้น อันนี้นกก็ลองแล้วนะซึ่ง หน้านกอาจจะไม่ได้เห็นผลว่ามันอ่อนเยาว์แบบตึงขนาดนั้นแต่ว่าความรู้สึกของนกอะคือหน้ามันดีขึ้นด้วยความที่มันสะอาดขึ้นมันแข็งแรงขึ้นมันก็จะแบบมีความเนียนขึ้นอันนี้คือที่นกสัมผัสได้จากการที่นกใช้นะ มันอันนี้ตอนนี้หมดแล้วแล้วก็มันมีสินค้าของผู้หญิง
แล้วก็มัน
ก็คืออันเนี้ยแนะนำเลยใช้ดีมากเพียวมิโกะ
พี่อเมริกา
ก็เป็นเซรั่มนะคะดูแลน้องสาวนะคะ
ไม่ใช่เรา ดูแลน้องสาว
ตัวนี้มันจะเป็นเซรั่ม ที่แก้ปัญหาสำหรับคนที่มีกลิ่นตกขาวหรือว่า
ตกขา
มีคืออยากที่จะมั่นใจอยากที่จะฟิตกระชับอะไรอย่างเงี้ย
ที่จับก็ต้นมันใจ
เดี๋ยวน้องให้ดูเดี๋ยวคุณแม่เดี๋ยวแม่ขอหน่อยเป็นหลอดแบบนี้ขอหน่อย
แต่ที่เราได้
โชว์น้องโชว์ก็ได้เป็นหลอดแบบนี้ค่ะน้องโชว์แบบนี้โชว์จับอย่างนี้ เป็นหลอดแบบนี้น่ารักตะมูตะมิมากนะคะเวลาใช้คือเหมือนแบบสอดเข้าไปในช่องคลอดเราประมาณเท่านี้1ข้อมือก็ได้มันจะช่วยแบบมันเป็นสมุนไพรนะทุกคนดอกชิคอรี่เนาะ <laughs> ที่น้องนิวเคลียร์บอกนั่นแหละมันช่วยได้นะนกใช้ประมาณ 7-14 วันน่ะเห็นผลเพราะว่านกก็เป็นคุณแม่เลี้ยงลูกเนาะมันก็แล้วฉี่บ่อยมันก็คือจะมีความอับชื้นมีแบบมีความเป็นกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์อะไรอย่างเงี้ยพอใช้มันก็ช่วยทำให้ฟิตกระชับด้วยช่วยให้แบบ fresh มีความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยต้องลองนะเนี่ยลูกค้าหลายคนมาตำอ่ะ
มา นี่
เนี่ยมาตำแบบ
มามี
เราก็บอกว่าใช้ดีมาก
มานี่มามีมามีมามี
แล้วก็มีตัวไหนอีกที่นกใช้
แม่
เทโรเซตก็คือจะเป็น
แม่มามีมามีมามีมี
เซรั่มเกาหลีแต่ไม่มีขวดแล้วนกขวดนกทิ้งไปแล้วเซรั่มเกาหลีนกใช้ประมาณ2ขวดได้
มามี
ต่อเนื่องนะ หน้ามันจะมันเขาเรียกว่าหน้ามันจะวาวจะเนียนอ่ะ ใช้ดีมากแล้วอันนี้คือ
มีเฮมีเฮ
กันแดดกันแดด
มี มีเฮ
เป็นแบบเนื้อครีมเนื้อแบบบำรุงผิวอะไม่มีส่วนผสมของรองพื้นผู้หญิงผู้ชายใช้ได้ซึ่งมันทาทับเครื่อง ด้วยทาระหว่างวันได้ อันนี้นกปลื้มมากนะทุกคน เนี่ยต้องขอบคุณน้องนิวเคลียร์ที่ส่งมาให้นกใช้ร่วมกิจกรรมแบบ ทายอะไรในเพจเขาอะเนาะ แล้วอันเนี้ยครั้งแรกในราคาลูกค้าก็ประมาณ 1,200 ครั้งถัดไปเนาะ นี่เนื้อจะเป็นอย่างนี้ทุกคนพอทาปุ๊บมันก็จะซึมเข้าไปในผิวเรา มันมีกลิ่นแบบละมุนละมุนเล็กๆน้อยๆเห็นไหมมันซึมเข้าไปเลยอะเนี่ย โอ๊ยระวังหัวโป๊ก เฮ้ยมันมีมดลูก มันมีมดนั่นแหละมันซึมเข้าไปในหน้าเราอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยใช้ดีทุกคนเพราะว่านกก็หากันแดด
แม่
นกหากันแดดอยู่ซึ่งนกก็อยากที่จะได้แบบราคาที่เป็นแบบราคาสมาชิกอยู่แล้วไงก็มาใช้ตัวกันแดดของน้องนิวเคลียร์ ซันสต็อปอะค่ะ ใช้ดีทุกคนมัน ทาเข้าไปมันรู้สึกว่าซึมแล้วก็ไม่เหนอะไม่หนะไม่อะไรคือใช้ดีแล้วมันมีความแบบละมุนเล็กๆน้อยๆด้วยมันก็ดีแล้วก็ทาระหว่างวันได้ผู้ชายผู้หญิงใช้ได้ เนี่ย <laughs> เดี๋ยวบังคับให้สามีใช้เลย
เดียว
แล้วก็อะไรอีกทุกคนวันนี้ก็เอามาโชว์แค่นี้ น้องโชว์น้องโชว์ให้น้องโชว์ก็ได้ให้น้องโชว์ก็ได้อันนี้ไอ้แม่จะกิน <laughs>
ไม่ชัวร์
โชว์ไหมล่ะ
ไม่ แม่ก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน
ฮัลโหล ก็ทิ้งท้ายไว้เนอะ ยังมีความแบบว่าตื่นเต้นอยู่อะทุกคน ไปตามนะชาอันนี้คือแบบว่ารอคอยกันทุกคนจริงๆค่ะทุกคนคือแบบ
แม่ทำอย่างนั้นเหรอ
ใช่มันคือแบบมันคือแบบเติมความรู้เข้าสมองเราอะคือตัวเรานี่แหละเราต้องเติมความรู้ให้กับตัวเราก่อนนะทุกคนเนี่ย มันเป็นมรดกตกทอดให้ลูกให้หลานได้ด้วยนะ
คืนแม่
อ่ะบอกอีกนิดนึงก็คือ ใครนะคะที่เห็นโพสต์นี้ที่เห็นคลิปนี้นะคะอยากนะคะให้เข้ามาศึกษานะคะ Droprich นะคะเป็นแบบแอปพลิเคชันนะคะช้อปปิ้งออนไลน์ซึ่งนะคะก็จะเป็นหมวดสุขภาพและความงามนะคะที่เป็นเกรดพรีเมียมนะคะสินค้าของพวกเราอะนะคะก็จะเป็นแบบว่า เน้นนะคะเน้นคุณภาพเนาะ อันไหนที่อยู่ในระบบคือมีคุณภาพทุกตัวจะเห็นผลนะคะตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้แล้วทุกคนจะได้ใช้สินค้าในราคาแบบราคาต้นทุนราคาโรงงานอะไรอย่างนี้เลยเพราะว่าทางบริษัทเขาก็สั่งโรงงานผลิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมมีปีก
คือมันใช้ดีมากรักตัวนี้ รักตัวคอลลาเจนคือรักทุกตัวนกใช้เกือบทุกตัวหมดแหละนะคะก็ อยากที่จะฝากทุกคนนะคะที่ใครที่แบบ มีปัญหาสุขภาพจ้า
แม่ จะไปนอนอ่านหนังสือ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแม่พูดแป๊บหนึ่งนะคะยิ้มด้วย อะไร ไหน นี่ใครที่มีปัญหา มันจับโฟกัสหน้าน้องแล้วใครที่มีปัญหานะคะสุขภาพนะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนฟรีนะคะเข้าไปรับสินค้าฟรีนะคะไม่ต้องอันนี้คือแบบไม่ต้องจ่ายเงินนะไปรับสินค้าฟรีไปทานก่อนลงทะเบียนฟรีรับสินค้าฟรีนะคะสินค้าฟรีมูลค่านะคะ 3,000 กว่าบาท9ตัวทุกคนไม่ต้องไปเอาที่กรุงเทพไม่ต้องออกค่ารถไปรับที่กรุงเทพแต่ทุกคนนะคะ
คุณแม่ เราจะไปโน่นอ่านหนังสือค่ะคุณแม่
ออกค่าส่งนะคะให้บริษัท ส่งทางเคอรี่แทนนะทุก
คุณแม่
<laughs> แล้วใครนะคะแบบได้มาฟังนะคะคุณกุมภานะคะกล่าวหรือว่าบอกต่อถึงแบบ Droprich Group นะคะที่เขาจะเน้นนะคะสร้างรายได้ให้กับทุกคีนนะคะแบบ
ดาบด กู นะคะ
ใครที่แบบไม่มีเงินทุนหรือแบบมีเงินทุนน้อยนะคะแต่อยากมีกำไรเยอะนะคะก็มาศึกษาใน
ดาบดี
Droprich ก็คือสามารถที่จะมามีรายได้กับพวกเราได้นะคะกำไรนะคะกำไรทางการตลาดที่บริษัทเขาจะ แบ่งให้เราก็คือจะได้นะคะ 70% นะคะต่อชิ้นนะคะตรงในรายละเอียดสินค้าหรือว่าในรายละเอียดแบบ ระบบ <laughs> โอ้ยหาคุณขา ดูแลแบบกิริยานิดนึงค่ะ <laughs> คือรายละเอียดนะคะในแบบธุรกิจอะก็สามารถที่จะนะคะเข้ามาฟังนะคะในกลุ่มสอนงานพวกเรามีกลุ่มสอนงานฟรีนะทุกคนไม่ต้องกลัวใครที่ไม่มี ประสบการณ์ทำไม่เป็นหรืออะไรเงี้ยคือเข้ามาได้เลย Help me help me เข้ามาได้เลยเงียบๆนิดนึง สามารถเข้ามาศึกษาได้เลย มีกลุ่มสอนงานฟรีไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม mindset แนวคิดนักธุรกิจ กลุ่มสอนงานยิงแอด มีกลุ่มแบบ สอนอะไรแต่งภาพ คอนเทนต์ โอเคลูกโอเคคุณแม่ก็ขอนะคะ คุณแม่แล้วก็น้องพิมพ์เนาะก็อยากจะฝากให้ทุกคนนะคะแบบว่า อย่ารอช้าถ้าใครได้เห็นโพสต์นี้หรือว่ารู้จักแบบได้ยิน Droprich อะให้รีบเข้ามาศึกษานะคะเรียนรู้เพราะว่ามันเรียนรู้ฟรีเนาะแล้วก็ ทุกคนจะมีรายได้นะคะกับ Droprich นะคะเป็นกอบเป็นกำคือนกมองว่าการมีรายได้กับที่เนี่ยมันก็คือเป็นการส่งต่อเรื่องราวดีๆให้กับทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น
1 2 3 8 9
คนที่มีปัญหาสุขภาพคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับรายได้
1 2 3 4 5 7 8 9
เนี่ยใครก็ตามที่มีปัญหานะคะเกี่ยวกับสุขภาพหรือรายได้หรือแบบ
9 7 7 8 9 10
ว่างงานตกงานอะไรเงี้ยก็เข้ามาเรียนรู้นะคะออนไลน์ทำออนไลน์กับ
11 12 12 13 2
Droprich ทุกคนก็
12 12
จะมี mindset มีความคิดใหม่นะคะ
3 13 13 13 13แม่ก็
โดยที่ทุกคนอะ จะรู้จักกับคุณกุมภาใช่ไหมมารู้จักกับคุณกุมภาซึ่งคุณกุมภาเขาอ่ะก็เป็นแบบผู้บริหารระดับสูงนะทุกคน
คุณแม่ คุณแม่
น้องเอาอันนี้ไปให้คุณพ่อก่อนนะคะ นี่ค่ะ
ไม่
<laughs> จะรู้จักกับคุณกุมภาซึ่งคุณกุมภาเขาก็เป็นแบบประธานเป็นเจ้าของระบบเลยที่ลงมาสอนพวกเรา
อ้าวแม่
จะเน้นนะคะให้พวกเราอ่ะมีความรู้มีทักษะนะคะเน้นให้ทุกคน มีชีวิตที่ดีขึ้นเขาจะเน้นนะคะเน้นบุคลากรเป็นหลักนะคะแล้วมันคือความแบบ อะไรอ่ะ มันดีอ่ะที่เราได้มาเจอดรอปริชได้มาเจอคุณกุมภาที่ เป็นระดับ คนที่ success อ่ะคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิตที่มีแบบ มีความรู้มีแล้วก็มีรายได้
โอ้ยแม่โอ้ยแม่
มีรายได้แบบ
โอ้ยแม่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 
ต่อเดือนอะ เป็นหลัก10 ล้านอะ แต่เขามาบอกแบบวิธีการสร้างชีวิต
แม่ นี่
<laughs> วิธีการสร้างชีวิตให้กับพวกเราอะทุกคนนั่นแหละไปแล้วทุกคน
แม่ ฮาวีเฮ
สวัสดีก่อน สวัสดีก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย บ๊ายบายมีคนแบบมาป่วนเราไง บ๊ายบายโอ้ยสวยนะทุกคนเฮ้ยน้องพิมพ์สวยจังเลยลูกเฮ้ยสวย เฮ้ยสวยอ่ะกินโชว์หน่อย น้องกินโชว์หน่อย
ไม่อะไม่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 อะไม่ไม่
อ่ะไปด้วยกันไปด้วยกัน
น้อง
ร้องไห้ตลอดแบบงอแงมาก ป่ะ ไปละ
ไปแล้ว
ปิดตรงไหนอ่ะ
มามีมามีมามี